นิหน่า สุฐิตา กลั้นน้ำตาไม่อยู่โบกมือลาช่อง 7 หลังร่วมงานนาน 16 ปี ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ นิหน่า สุฐิตา ปัญญายงค์ เป็นนักแสดงนักร้องพิธีกร ผู้ประกาศข่าวชาวไทยเข้าสู่การเป็นนักร้องของค่ายแกรมมี่ เมื่อตอนอายุ 17 ปี โดยการประกวดร้องเพลงของโบสุนิตาลีติกุล Hotwave Music Award ครั้งที่ 2 และ RVS Singing Contest หลังจากนั้นได้มีผลงานในวงการบันเทิงในหลายด้าน เช่นด้านการแสดงในละครหลายต่อหลายเรื่อง นอกจากนี้ยังทำงานเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวกีฬาทางช่อง 7 อีกด้วย ปัจจุบันสมรสกับแบงค์ พชร ปัญญายงค์ ผู้ประกาศข่าวและพิธีกรโดยมีการหมั้นเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 และมีพิธีฉลองงานวิวาห์ในวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2554 ช่วงเช้าณ อาสนวิหารอัสสัมชัญและจดทะเบียนสมรสช่วงเย็นณโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณทั้งสองมีลูก2คนคือ แพทริพชรปัญญายงค์ และลูกสาว น้องริต้าหรือพัชริตาปัญญายงค์ และล่าสุดนิหน่า สุฐิตา กลั้นน้ำตาไม่อยู่โบกมือลาช่อง 7 หลังร่วมงานนาน 16 ปี โดยงานนี้ นิหน่า สุฐิตา ก็ได้ระบุข้อความว่า ปีนี้มีเรื่องที่ทำให้เราต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่มาก จริงๆก็ถามตัวเองคิดมาสักระยะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากจริงยากจริง โดย นิน่า ยังกล่าวขอบคุณสถานีผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานท่ามกลางเหล่าเพื่อนในวงการบันเทิงและวงการกีฬา เข้ามาร่วมคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียว